ก็ <coughs> คือก็ เจ็บปากนิดหน่อย เจ็บตรงนี้เห็นไหม เจ็บก็คือยังไม่หายเลยแล้วแบบ พูดแรงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเจ็บ คือมันเจ็บมันพูดไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็กินข้าวยากนิดหน่อยแล้วก็พูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราพูดเสียงดังมันก็จะเจ็บ พูดได้เบาๆพูดได้เบาๆ ก็ว่าถ้าเราพูดดังมันก็จะเจ็บ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอน ตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอนก็คือ อ้าปากไม่ได้ด้วยแล้ว อาจะพูดแรงก็ไม่ได้เพราะว่ามันเจ็บ คือมันเจ็บ มันเจ็บตรงนี้เห็นไหม มันเจ็บเขาเรียกว่า <coughs> มันอยู่ด้านในมันไม่ได้อยู่ด้านข้าง มันไม่เห็นหรอก ต้องรอให้มันหายเอง ถ้าอยู่ด้านข้างมันก็จะหาอะไรมาทาได้ไหม ทาได้นะแต่ว่าถ้าอยู่ ด้านในมันทาไม่ได้หรอกมันต้องรอให้มันหายเอง แล้วก็อ้าปากกว้างไม่ได้อหย่างดายะดายะมันเกี่ยวอีหยังกันมันบ่เกี่ยวกันเด้อ มันสิเกี่ยวอีหยังกันกับดายะหรือปากหยิบ บ่เกี่ยวดอก วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดทั้งวันนะก็ไลฟ์ ก็ไลฟ์แป๊บเดียวไงไลฟ์แป๊บเดียว ก็ไลฟ์แป๊บเดียว ก็ไลฟ์แป๊บเดียว ขนาดเจ็บเด้นี่ฟ้าฝนก็เป็นอุปสรรค อะไรคืออะไรก็เจ็บนะแล้วก็ฝนก็ตกดินๆหน่อยๆตอนนี้คือ เขาเรียกว่า ฟ้ามันครึ้มฟ้ามันครึ้ม คือเมื่อเช้าก็มีไข้ขึ้นด้วยไข้ขึ้นแล้วก็เจ็บปาก ก็คือไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่า ไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวานแต่ว่าเจ็บปาก เจ็บปากเจ็บปากวันนี้ตอนเช้า ก็ตื่นขึ้นมามันก็เจ็บเลย แล้วก็ไข้ก็มีไข้ด้วยวันนี้ก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์ใครวันนี้ก็เลยเงียบ วันนี้ก็เลยเงียบไปนิดหน่อยก็เลยถ่ายรูปเล่นเฉยๆถ่ายรูปเล่นเฉยๆอ๋อ พอไปเซเว่นตอนเช้ามาก็ เขาเรียกว่าก็ไข้ขึ้นเลยก็เลยนอน ก็คือที่จริงมันไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวานแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่ามันก็หายแล้วแต่พอดีพิมพ์ไปเซเว่นอีกมันก็เลยไข้ขึ้นอีก พิมพ์ก็เลยนอนพักเป็น 4-5 ชั่วโมงมันก็เลยเที่ยงพิมพ์ก็เลยไปซื้อกับข้าวพิมพ์ก็เลยไลฟ์สดอีกคราวหนึ่งแล้วก็นอนต่อถึง 5ก็มาถึง5 โมงเย็น คือเมื่อเช้าทั้งปวด เจ็บปากแล้วก็เป็นไข้ด้วยเมื่อเช้าแต่ว่าไข้มันขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวาน มันก็นอน5 โมงเย็นก็ไปตลาด กลับมาทำกับข้าวหาย พอมานั่งอยู่ตอนนี้ก็มีนิดหน่อย ก็มันยังไม่หายดีแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ถึงกินยาหรอกเพราะว่าก็เป็นก็พออยู่ได้อะก็คือ ไม่ถึงจะต้องกินยา เพราะว่ามันก็เจ็บเหมือนคล้ายๆมันตัวร้อนเจ็บคีงใช่ไหม มันก็ไม่ได้มีอาการไออะไรหรอกแต่มันก็เป็นเจ็บคีงเฉยๆถูกไหม กินข้าวไม่ได้กินข้าวไม่ได้แต่กินมาม่าได้ทีละ หลายห่อ นี่พิมไม่ได้กินมาม่านะพิมกินตอนเช้า พิมกินตอนเช้าพิมไม่ได้กินมาม่า ตอนนี้ก็มีอาการ ตัวร้อนนิดหน่อย ก็ไม่ถึงกับแรงมากก็เรียกว่าก็ไม่ถึงกินยา ก็ธรรมดาแต่ว่าก็มีอาการร้อนๆหน่อยๆแล้วก็เจ็บคีงนิดๆ แต่ก็ไม่ คิดว่าอาบน้ำเสร็จก็คงจะหายแล้วล่ะคิดว่า ก็ มันเป็นนิดหน่อย แต่ถ้าที่จริงถ้าสมมติว่าเวลาที่พิมพ์ทำงานคือพิมพ์จะกินยาไว้ก่อนเลยนะถ้ามันมีอาการแบบนี้คือ มันไม่ได้เป็นมากแต่ว่าเรากินรัดไว้เพราะว่าเราทำงานตอนเช้าถูกไหม แต่ว่ามันเป็นตอนเย็นเราทำงานตอนเช้าเราก็ต้องกินไว้ก่อน กินยาไว้ก่อนไง เพราะว่าถ้าเรากินยาตอนที่มันเป็นนิดเดียวแล้วแบบพอตื่นเช้ามามันก็หายเหมือนเดิม เพราะพิมพ์กินเป็นประจำพิมพ์กินแบบนั้นเป็นประจำพิมพ์ก็รู้ดีว่ามันหายก็คือ มันชินแล้วมันก็หายจริงก็คือเป็นนิดหน่อยแต่ว่าเรากินไว้แล้วก็วันต่อมามันก็หายเลยก็คือตอนเช้าก็ไปทำงานได้ปกติ ก็ไม่เคยหยุดงานแต่ว่าถามว่า เคยเป็นไหมก็เป็น ก็คือก็เป็น ถามว่าไข้ขึ้นเป็นเหมือนตอนนี้ไหมก็เป็นแต่ว่าก็กินยารัดไว้เพราะว่าเราจะได้ทำงานตอนเช้าถูกไหม มันถึงจะไม่ได้หยุดงานพิมก็เลยกินไว้มันก็หายตอนเช้าเลย ก็คือถ้าเรากินยาไว้ก่อน ตอนที่มันเป็นนิดหน่อยมันก็จะหายตอนเช้า ถ้าเราเป็นตอนเย็น แต่ถ้าว่าสมมติว่าเป็นตอนเย็นเราต้องกินอ๋อ เราจะต้องกินยาดีคอเจนหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันหายหรือเปล่าพิมก็ไม่รู้ ก็ตอนกลางคืนมันก็จะกินยาอะไรมันถึงจะหาย ถ้าเป็นน่ะก็กินไว้ถูกไหม ก็กินไว้ อย่าง ถ้าสมมติว่าอ๋อ เจ็บปากด้านในมันจะไปรักษายังไงไม่ทราบมันรักษาไม่ได้หรอก จะให้เขาไปตัดลิ้นออกเหรอ เขาจะให้ไปแงดูยังไงมันแงไม่เห็นหรอก ขนาดตัวเราเองยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่จุดไหนแต่มันก็เจ็บ ถ้ามันอยู่ด้านข้างเราก็หายามาทาสิ หายาโบราณนะเห็นไหมเฟียงเฟียงอย่างอะ แต่มันอยู่ด้านในอยู่ตรงคอเธอเธอจะไปรักษายังไงไม่ทราบมาถามว่าหมอจะหาเห็นอยู่หรอคงไม่เห็นหรอก คงไม่เห็นหรอก มันก็ต้องรอให้มันหายเองสิจะไปรักษายังไงมันรักษาไม่ได้หรอก เขาเรียกว่าอะไรตีนไก่เคยรู้จักตีนไก่ไหม ทุกคนก็คงจะเคยเป็นตีนไก่มันพิมพ์แต่ถามว่าตีนไก่มันจะอยู่ด้านข้าง แล้วถามว่าถ้ามันบวมอยู่ด้านในมันจะไปรักษายังไงมันรักษาหาไม่เจอหรอก กินอะไรไปก็ไม่หายหรอกขนาดกินข้าวก็ยังจะไม่ได้เลยจะไปรักษาได้ยังไง หาหมอหรอกเขากินยารัดไว้แล้วก็แล้ว กินยาไว้ก่อนล่วงหน้าก็คือเป็นนิดหน่อยก็กินไว้เลยเพราะว่าเราจะต้องทำงานตอนเช้า แต่ถ้าไม่ได้ทำไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปกินเพราะว่า ไม่รู้ก็คือถ้าไม่ได้ทำงานไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปกินก็ ปล่อยให้มันเป็นเลยเพราะว่า มันจะได้มีอาการของคนไข้นิดหน่อยก็คือ มันก็จะรู้ว่าอาการ หมอด้วยนะสาวพิมพ์ไม่พิมพ์ไม่ไปหรอกเพราะว่า พิมพ์ไม่อยากไปโรงพยาบาล คิวยา อยู่โรงพยาบาลไม่อยากไป ไม่อยากเป็นคนป่วย ก็ คนแถวนี้เขาไม่ไปหาหมอกันหรอก เขาก็กินยา ยาพาราดีคอเจนแล้วก็ทิฟฟี่แล้วก็แล้วเป็นไข้เขาไม่ไปหาหมอกันหรอก ไปทำ ก็คือมันยุ่งยากก็คือถ้าสมมติว่าไปหาหมอ แล้วหมอเขาตรวจเจอมันก็จะยุ่งยากไปถึงโรงพยาบาล ยุ่งยากไปถึงโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็จะจับเราไว้ถูกไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเราเข้าอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าให้เรา ใส่เข็มไว้บนมือหรือเปล่าเบื่อใครจะอยากไป ก็มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกไปหาหมอโรงพยาบาล พอเป็นไข้แค่นี้เขาก็กินยาทิฟฟี่ดีคอเจนแล้วก็หาย เพราะว่าตอนสมัยเด็กๆพิมพ์ก็ได้กินพวกนี้แหละก็คือ อ๋อ ยายก็ให้กินแบบนี้ยายไม่ค่อยพาไปโรงพยาบาลหรอกมันไม่จำเป็นก็คือไม่พาไป เพราะว่าไปทำไมไปมันได้อะไร ไปแล้วหมอเอาไปโผล่เราจะไม่ตายหรอ เอาอันนี้ยัดใส่ดังแล้วเราจะไม่หายใจตายหรอ ตรวจตรวจโจตรวจอะไรตรวจเจอโรคอะไร โรงพยาบาล ถามว่าเขาเจอโรคอะไรเขาหมอเขาเก่งมาจากไหนเขาถึงเจอโรค เขาเก่งมาจากไหน เราจะไปให้มันได้อะไร ไปแล้วให้เขาทำแบบนี้ให้เราเหรอเราจะไม่หายใจเราจะไม่ตายก่อนเหรอถ้าเราได้ไปโดนแบบนี้ ไปเข้าอะไร เข้าอันที่เป็นโผล่นะเห็นไหมโผล่บนดังอ่ะ แล้วเป็นคืน2-3 คืนเราจะไม่ตายเหรอ มันหายแล้วตอนนี้หายละ หายแล้ว ก็ตัวไม่ร้อนแล้วหายเป็นปกติ ก็รออาบน้ำสระผมแล้วก็นอนเลย แต่เหลือแค่ปากอย่างเดียวก็คือมันก็เจ็บคิงแล้วก็มันก็เซาแล้วมันก็เจ็บคิงอีกเหมือนเดิมมันก็หาย มันเจ็บคิงแป๊บนึงแล้วมันก็หาย แต่ว่าตอนนี้คิงเย็นแล้วก็คือเป็นปกติแล้วก็เหลือแค่อาบน้ำ ใช่ก็น่าจะเป็นตีนไก่แหละอยู่ข้างในมันก็คงจะรอให้มันหายเองแหละเพราะว่ามันใส่ยาไม่ได้หรอก เพราะมันอยู่ด้านใน แต่ก็หายแล้วหายแล้ว ก็นอนก็มันเย็นแล้วตอนนี้คือตัวมันเย็นแล้วคือมันหายแล้ว เมื่อกี้ก็ตัวร้อนๆนิดหน่อย มาพิมพ์คิดว่าหมอสมัยนี้มันน่ากลัวนะ หมอสมัยปัจจุบันนี้พิมพ์คิดว่ามันน่ากลัวเพราะว่า เขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้เนาะ ขนาดเขายังไม่กล้าเข้าห้อง ICU เลยเอาคนอื่นไปเข้า คนอื่นเขาก็ทรมานเหมือนกัน คือ วันนี้ก็มีผู้ชายโทรมาบอกว่า ให้ไปนอนเป็นเพื่อนไหมว่าสั้น อ๋อ พิมพ์ พิมพ์ป่วยให้ผมไปนอนเป็นเพื่อนไหมว่าสั้นพิมพ์ก็เลยว่าจะมาทำไม จะมาทำไมป่วยก็อยากมานอนเป็นเพื่อน เมื่อไหนวะเรารอตอนเที่ยงนี่แหละมั้งเขาโทรมา พิมพ์เราว่าไม่ต้องมาหรอกเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกัน ไม่ต้องมา ตอนนี้ก็อยากนอนแล้วก็คือ เขาเรียกว่าก็เจ็บเจ็บคิงก็เหมือนกับทำงานหนักมามันก็เจ็บคิงเลยทีนี้ ไข้ไม่มีแล้วนะก็คือเจ็บคิงเหมือนคนทำงานมาหนัก หรือว่าโดนอะไรไปสักอย่างมันก็เจ็บคิงใช่ไหมมันก็เป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่า ก็จะนอนเราก็จะนอนแล้ว ก็เหมือนกับทำงานหนักมาหรือว่ายกแขนบ่อยๆมันก็เจ็บคิงใช่ไหมก็เหมือนเป็นอาการแบบนั้นแหละ ก็เหมือนกับเรายกแขนมาบ่อยๆมันก็เจ็บคิงถูกไหม ถ้าเราโดนอะไรบางอะไรเหมือนอะไรก็ไม่รู้ มันก็เก็บเหมือนกันเนาะ ไม่พิมไม่อยากไปปิดดังนะพิมกลัวก็คือ พิมกลัวว่าเราตัวเองจะตายก็คือไม่รู้ว่าเป็นยาผลอะไรก็ไม่รู้มาเอาเข้าดังเราทั้งวันทั้งคืนแล้วถามว่าถ้าเผื่อมีคนร้ายหรือว่ามีโจรหรือว่ามีใครมาถอดออกซิเจนเราออกเราจะไม่ตายหรอ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเราไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องไปแตะเลยโรงพยาบาลไม่ต้องไปเพราะว่าเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเรา แถวนี้ก็มียาให้กินถูกไหมก็คือซื้อตามร้านค้าก็มีถูกไหมเป็นยา ซื้อตามร้านค้าก็มีไม่จำเป็นไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลหรอกไม่ต้องไปเข้าเครื่องของเขา มันจะทำให้เราตาย จริงๆ ก็เขาไม่รู้สึกกับเราหรอก คนที่เป็นเขาจะรู้สึกเองว่ามันเป็นยังไง คนที่โดน คนที่โดนเข้าไปแต่คนที่เป็นหมอเขาไม่รู้หรอก แล้วถามว่าเขาตายตอนไหนก็ช่างถูกไหมเพราะว่า เขาทำงานไปเฉยๆ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ว่าถ้าช่วยไม่ได้ก็ตาย พิมพ์ว่าพิมพ์ก็ไม่พิมพ์ไม่จำเป็นพิมพ์ไม่เข้าหรอกโรงพยาบาล เข้าแล้วมันก็อันตรายถูกไหม ไปเข้าโรงพยาบาล ถามว่าขี่รถล้มอย่างนี้เหรอขี่รถล้มก็ ไม่หาอนามัยเอาถูกไหม สมัยนี้โรงพยาบาลมันน่ากลัวนะ ก็ใช่ก็ถูกแล้วก็คือ ก็ใช่งั้นก็ใช่ก็พูดถูกแล้ว ก็เขาเป็นคนเขาเรียกว่าเขาเป็นคนเขาเป็นเจ้าของหรือว่าเขาเป็น คนรักษาผู้ป่วยถูกไหม ถามว่าแล้วถามว่าผู้ป่วยมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรไปเหรอ อิจฉาแท้มีผู้ชายมานอนนำเป็นเพื่อนไม่มีนะวันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีคือ คือเขาพูดผ่านทางโทร